สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แบบสั้นๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คอร์สไพ่ยิปซี Master Universe นะคะ เรียนดูดวงแบบมืออาชีพนะคะ รุ่นที่ สิบเอ็ด นะคะ ได้เปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ วันนี้เป็นต้นไปนะคะถึงจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เพราะว่าเราจะเรียนกัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ เนื้อหานี้นะคะก็คือทุกอย่างนะคะ Exclusive อยู่ในนี้นะคะ เรียนทั้งหมดนะคะ สาม วันนะคะ แล้วก็ follow up หนึ่ง หนึ่งวันนะคะ รวมทั้งหมดเกือบ สามสิบ ชั่วโมงเลยนะคะ เรียนเสร็จมีใบประกาศนียบัตรให้ แต่ต้องเข้าเรียนแล้วก็ส่งการบ้านนะคะ เรียนยังไงให้ดูดวงเป็นนะคะ แล้วคุณสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ รวมไปถึงการสร้างนะคะ ตัวตนบนแพลตฟอร์มต่างๆ หรือ เอาไว้นะคะใช้นะคะกับตัวเองหรือว่าช่วยเหลือคนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพื้นฐานมานะคะ เพราะว่าก่อนที่คุณตอนที่คุณสมัครนะคะ หมอโบก็จะให้เอกสารให้คลิปไปด้วยนะคะ เป็นการ ปูพื้นฐานให้นะคะ ให้จะได้แบบคล่องๆ เข้าห้องเรียนก็สอนอีกหนึ่งครั้งเช่นกันนะคะ ยังไงก็ติดต่อมาได้ค่ะ random นะคะ อีกหนึ่งคลิปนะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ หัวข้อนี้นะคะก็คือ คนที่เลิกลาจากเราไปหรือว่าหายไปนะคะ จากชีวิตเราเนี่ย เขาตัดเรา เขา move on หรือยัง เขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง หรือเขา move on นะคะ มีใครหรือยังนะ หรือว่า move on กับหัวใจของเขาแล้วนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว โอ๊ยตายแล้วโทษทีนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ จะเป็น random นะคะ ดูว่าพลังงานใช่หรือเปล่าเนาะ ก่อนอื่นก่อนได้หมอโบขอ ดูพลังงานความสัมพันธ์นะคะ จาก Love Oracle ของคุณก่อน ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ ณ ตอนนี้ อ่ะ ความจริงค่ะ Intersection No commitment We should meet again We should meet again นะคะ เดี๋ยวนะ Unconditional love เอาความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ กับคนที่คุณถามถึง คุณถามเขาว่า เขา move on ไปหรือยัง เขามีใครหรือยัง เขาลืมคุณหรือเปล่า แน่นอนนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี้ย อ่า มันมีความจริงอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับการตัดสินใจกับทางเลือก เหมือนความจริงเราก็รู้อยู่นะคะ ว่าเรากับเขามันไม่สามารถที่จะเป็น commitment ได้ นะคะ แต่ในใจของเราสองคนนะมันยังมีการที่หวังว่าเราจะมาพบมาเจอกันอีก แบบไม่ได้มีเงื่อนไข นะคะ รักในส่วนดีของกันและกันน่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า มาดูสิคะว่าเขาและคุณ เขาคนนั้นของคุณเป็นยังไง เขา move on หรือยัง เดี๋ยวดู energy ของคุณก่อนนะคะ energy ของคุณ อืม พลังงานของคุณคุณน่าจะมีใครสักคนอยู่แล้วนะคะ หรือมีคนของคุณอยู่แล้ว หรือไม่คุณก็พบใครสักคนคุณ move on ก่อนเขาถ้าคุณเลิกอะนะคะ อ่า พลังงานของคุณน่าจะเป็นชาวเมถุน พฤษภมังกรกัน หรือว่าชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เออ เอ่อ energy ของคุณเหมือนมีความมั่นคงดีนะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ เหมือนคุณเลือกแล้วอะนะคะ คุณอยู่กับความจริงมากกว่า คุณเลือกที่คุณจะอยู่กับใคร คุณเลือกที่จะตัดสินใจโฟกัสที่ใครอย่างเงี้ย อืมนะ อ่ะมาดูคนนั้นของคุณที่คุณถามถึงนะคะ เขาเป็นยังไง เขาคือใครคะ อ่า เหมือนหลังๆนี้คุณจะไม่ได้ข่าวจากเขาใช่ไหมนะ Ace of Cup นะคะ เขาเหมือนสันโดษปลีกวิเวกไปเลยอะค่ะ เหมือนเขากำลังทำใจเยียวยาจิตใจ หรือกำลังเคลียร์ตัวเองกับบางเรื่องนะคะ เออ เหมือนเขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมายเอกสารนะคะ หรือว่าพยายามทำบางอย่างด้วยตัวของเขาอยู่นะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกของเขามันก็ยังมีมีวนกลับมาหาคุณอยู่นะคะ มีวนกลับมาหาคุณ คนนี้น่าจะเป็นชาวราศีกัน ราศีกุม ราศีตุลก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีความ มีความอะไร เป็นคนมีเสน่ห์แต่เป็นคนบุคลิกดี ปรับตัวเก่งนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้ หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มองโลกในแง่ดี แต่บางทีเป็นคนที่สันโดษนะคะ เออ ชอบสันโดษ แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูง พอสมควรนะ คนคนนี้นะคะ อืม เหมือน เหมือนคุณเขาพยายามส่องหาเขานะ หรือว่าเขาหายไประยะหนึ่งจากคุณ หรือว่าถ้าคุณเลิกกันไม่ได้คุยกันเนี่ย มันเหมือนเขาตั้งใจที่จะหันหลังนะคะ เออ เขาตั้งใจที่จะหันหลังที่จะแบบว่าเงียบจากคุณ แต่เขาก็ยังส่องคุณทางโลกโซเชียล คุณอาจจะมีตัวตนในโลกออนไลน์หรืออะไรต่างๆนานา เขาส่องคุณแบบนั้นอยู่ เขาอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้าง ถามว่าเขาส่องไหม เขาส่องนะคะ เออ เขาส่องคุณอยู่ แต่ทีนี้เราจะดูว่าเขา move on ยังนะคะ หลังจากที่ไม่คุยกับเราหรือว่าไม่ได้มีเราแล้วเขา move on หรือยัง move on แล้วค่ะ มองว่าเขา move on กับชีวิตของเขาแล้ว หลังจากที่เขาจบกับคุณไปนะคะ อืม เหมือนแต่เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับตัวเองนะ นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับตัวเอง พอสมควรน่ะนะคะ สมมุติว่าคุณกับเขาเลิกกัน คนนี้น่าจะแบบใช้เวลานะคะ ในการทำใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ ไม่ใช่คนที่แบบ เอ่อ กระโดดกระโจมเข้าความสัมพันธ์แบบในช่วงเวลาที่ อ่า เลิกลากับใครอย่างเงี้ย อืม ดูสิ เขานิ่งอยู่กับตัวเอง เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่ คำว่า move on ของเขาก็คือว่าเขา move on move on กับตัวเขาแล้วนะคะ เขาเรียนรู้เขาแบบอยู่ในช่วงของวางแผนชีวิตนะคะ ตึกตองรอบคอบหรือว่าใช้เวลาช่วงนี้อยู่แบบสันโดษอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ อืม ที่เขาเงียบเหมือนเขา move on กับตัวเองนะส่วนหนึ่ง มาดูเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เอาที่ผ่านมาก่อน ที่ผ่านมาเขาคิดยังไงกับคุณ ที่ผ่านมาบางเรื่องเราก็ไม่ค่อยเข้ากันนะ แต่เขาก็แบบว่า เขาก็มี passion นะคะกับคุณ เขามีความจริงใจให้คุณชอบคุณ คิดถึงคุณนะคะ คุณเป็นเหมือน the sun ของเขา เป็นคนที่ เหมือนความหวังของเขาอ่ะ เป็นคนที่ให้คุณค่าทางจิตใจเขาพอสมควร แต่เรากับเขาอย่างที่บอกอ่ะ มันมีความต่างกันมาก โดยเฉพาะไลฟ์สไตล์นะคะ บางสิ่งบางอย่าง อืม บางทีเขาก็อาจจะว่าเราเป็นแบบ จู้จี้จุกจิก เอาแต่ใจชอบ control อีโก้สูงอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณก่อนหน้านี้ แต่ก่อนเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สมัยรักกันบุย นิ่ง นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนมันมีความนิ่งอยู่ในนั้นนะคะ เขาอาจจะแบบว่า ใช้เวลาสักพักหนึ่งในการศึกษาดูใจคุณนะคะ เขาเป็นคนนิ่งๆหรือเปล่าในความสัมพันธ์ เขาไม่ค่อยแบบว่าแสดงออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เขามีจิตใจที่ดีนะคะสำหรับคุณอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้สิ เขาบริสุทธิ์ใจอะนะคะ เขาบริสุทธิ์ใจถามว่ารักไหมรักมานะคะ หนึ่งถ้วยรักนะคะ อืม แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเขาก็ทำอะไรไม่ได้กับสถานการณ์บางเรื่องนะคะ เออ กับสถานการณ์บางเรื่อง อืม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความมั่นคง เป็นคนที่ อ่า โปรไฟล์ดี หรือคุณเป็นคนที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องการใครสักคนที่เคียงข้างในสไตล์คล้ายๆกันกับคุณอย่างเงี้ยเนาะ อืม เขา เขาสัมผัสถึงนะคะ เนาะ แล้วช่วงที่ห่างหาย ช่วงที่ห่างกันน่ะ นะคะ เขารู้สึกยังไงในวันที่เราแบบแยกกันนะคะ ในวันที่เราแยกกันเขาเจ็บปวด สามดาบมาเลย เขาเจ็บปวด เพราะเขาเคยรู้สึกดีกับคุณมาก นะคะ แล้วเขาก็สับสนมากๆ เขาดูเป็นเหมือน เฮ้ย ฉันเป็นคนโง่เหรอ ฉันเป็นตัวเลือกเหรอ หรือ เขาไม่มั่นใจกับคุณเลยนะคะ ในวันที่เราห่างหาย ในวันที่แบบว่า เงียบไป หรือว่าเลิกลา หรือว่าหายไป ไม่พูด ไม่คุย ไม่ทัก เขาเจ็บนะคะ เออ เพราะว่าเขาเคยมีความรู้สึกที่ดีถึงคุณมากนะ ในเรื่องของความรัก เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจเขา อ่อนโยนต่อเขา นะคะ อืม เก้าถ้วย เก้าถ้วยขึ้นมา แต่เขาไม่เคยคิดร้ายกับคุณน่ะ ถึงเขาจะเจ็บนะคะ เขาเจ็บแต่เขารู้สึกดี เขามองเห็นแต่คุณค่าดีๆที่คุณเคย เคยให้เขาหรือเคยมีความสุขด้วยกันน่ะ นะคะ มันไม่มี มันไม่มีความรู้สึกที่แบบว่าโหดร้ายเกิดขึ้นในลักษณะเกลียดชังเลยนะ อ่า มาดูหน่อยนะคะ ว่าเขาอยากเจอคุณไหมอ่ะ เขาคิดถึงคุณอยู่เนาะ เขาอยากเจอคุณไหม Temperance ขึ้นมานะคะ เขาอาจจะเจอความวุ่นวายในชีวิต ถามว่าอยากเจอไหม ก็อยากจะคุยอยู่นะ เออ อยากจะคุยอยู่นะ แต่มันมีความเศร้าอยู่ในนั้น เหมือนพวกเราเลิกกันไปแล้ว พลาดกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังรู้สึกดี ความรู้สึกดีฉันก็ยังมีให้เธอนะ เออ ความชอบหลงเหลือไหม มันหลงเหลือความรู้สึกที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะ แต่จะให้แบบว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม มันเป็นเหมือนอะไรที่แบบ เหมือนแก้วที่มันล้มแล้วมันแตกอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกตรงนั้นมัน มันถูกทำลายไปแล้วอ่ะ มัน มันเหมือนสายเกินไป เออ เออ มันเหมือนสายเกินไป หรือมันกดดันกับบางสถานการณ์นะคะ เออ ถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรอ่ะ คุณดูดีมาก คุณคู่ควร นะคะ คุณดูดี คุณคู่ควร คุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขา นะคะ เออ มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่ง มีความสามารถนะคะ แต่บางทีเราใจร้อนเนาะ เจ็บ ก็เจ็บปวดนะ ไม่ว่าคุณทำเขาหรือเขาทำคุณ เขาก็สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดนั้นนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เต็มที่เต็มสิบมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ใช่ไหม เออ บางครั้งมันก็มีความรู้สึกเบื่อนะคะ กับความเดิมๆของสถานการณ์อ่ะ อืม เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาชอบในตัวคุณนะ เขาชอบในตัวคุณ คุณใจดี คุณเก่ง คุณมีความสามารถหลากหลาย นะคะ แต่ความสัมพันธ์ของเราทำไมมันจะต้องมาบรรจบด้วยคำว่าไม่พร้อมแล้วก็เจ็บนะคะ แล้วก็ เฉยทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย อืม มาดูความจริงคืออะไรคะ ความจริง ความจริงบางอย่างถูกเปิดเผย เขาอาจจะรู้ความจริงเกี่ยวกับคุณ หรือคุณรู้ความจริงเกี่ยวกับเขาตอนนี้นะคะ มันเลยทำให้เขาตัดสินใจ นะคะ บางอย่างตัดสินใจอะไร ตัดสินใจที่จะ move on ก็ได้นะคะ intersection มันมีในเรื่องของ มันมีสองสิ่งอยู่ในหัวใจอ่ะ อันเนี้ย มันเกี่ยวกับ destiny ด้วย ไม่ว่าการตัดสินใจจะเป็นยังไง ไม่ว่าคุณหรือเขาจะเป็นยังไง มันเป็นอะไรที่ถูกลิขิตมาแล้วนะคะ ว่ามันจะต้องจบหรือต้องเริ่มนะคะ ดังนั้นอย่ากังวลนะคะ เชื่อในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าการเลิกลาหรือว่าการไปจากกันแบบ ไม่มีปรีไม่มีขุย ไม่มีการแบบบอกกล่าวเลย นี่แหละมันคือ destiny นะคะ แบบจบแบบฉับพลันขึ้นมาเลย อ่ะ no commitment คืออะไร คุณอาจจะมีครอบครัวหรือเขาอาจจะมีครอบครัวนะคะ หรือสามารถหรือความความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่ในความลับที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ สิ่งนี้อาจจะแบบเปิดเผยมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วทำให้เขาระงับความสัมพันธ์กับเรา หรือเราระงับความสัมพันธ์กับเขา We should meet again มาบอกนะคะว่า บางทีเราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะ ในภายภาคหน้าอาจจะได้เจอกันอีกนะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันก็ได้นะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอเธออีกนะนะคะ กับการที่ move on ครั้งนี้ หรือว่าห่างหายไปครั้งนี้ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยากที่จะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะมันเป็นความรักสมัยเด็กๆหรอ หรือว่ามันเป็นความรักที่จาก friend zone มาก่อน หรือแบบเพื่อนชอบเพื่อน หรือเป็นความรักที่ไม่ได้ไม่ได้เกลียดเธอ ไม่ได้หวังอะไร ไม่ได้หวังที่จะทำร้ายเธออะนะคะ มันมีการมองโลกในแง่ดีกับความสัมพันธ์ของเรา หรือเขามองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับตัวเราอยู่นะคะ อืม อาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงาน แล้วก็ความความห่างไกลจากต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ เอาให้จบเลยเนาะ ให้เล่าเรื่อง อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยนะคะว่า ถามใจเขาหน่อยนะคะ เขาเคยรักคุณไหม อันนี้น่าจะถามไปแล้ว เอาให้ชัด เขาเคยรักคุณไหม อ่า เขาเคยรักคุณไหม หมอบอกว่าเขาเคยรู้สึกดีกับคุณมากนะคะ พวกคุณเคยกลับมาพยายามกันใหม่นะคะ หรือเคยกลับมาสานต่อความสัมพันธ์กัน แล้วมองโลกในแง่ดีอะเหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ในทิศทางที่ดีก่อนหน้านี้นะ แต่ยังไงยังไงมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนคนอื่นได้อย่างเงี้ย มันได้แค่คิดอยู่ในใจ มันได้แต่ความแอบ มันได้แต่ความแบบซ่อนเร้น มันได้แต่อะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ อืม เพราะคำว่าอะไรใครสักคนแบบไม่โสด หรือว่าใครสักคนติดพันธนาการภาระหน้าที่ครอบครัวนะคะ เออ หรือบางคนอาจจะ move on ไปแล้วหรือเปล่า เขา move on จริงหรือเปล่า เขามีคนอื่นไหม ตอนนั้นเห็นไม่เห็นมี อ่ะ มีค่ะ อันนี้ขึ้นมา เขาเริ่มมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วค่ะ เริ่มมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต ถ้าพวกคุณเลิกลาไปแล้วอ่ะนะ แต่ถ้าเพิ่งเลิกนะคะ เขายัง เขาอยากที่จะ move on เขาอยาก เขาอยากที่จะแบบว่าอยู่ด้วยตัวของตัวเอง อยากจะเป็นอิสระจาก คืออยากจะเป็นโสดก่อนอะเออ ว่างั้นเถอะ โอเค มาดูแนวโน้มเนาะ แนวโน้มเขามีโอกาสนะคะ ที่จะทักมาหาคุณอีกไหม เขามีโอกาสที่จะทักมาหาคุณอีกไหม สี่เหรียญเหรอ โอ้ย ยังเลยนะ ยังยากอยู่นะคะ โดนบล็อก โดนปิดกั้นนะคะ ยัง มันเหมือนโดนปิดกั้นนะคะ เหมือนเขาจะไปต่อกับชีวิตเขานั่นแหละ ยังไม่ได้ทักมาหรอกนะคะ อืม ยังไม่ได้ทัก เขารู้สึกยังไงกับการที่เงียบหายไปอ่ะ ในบางเคส เขารู้สึกยังไงกับการที่ไม่ได้คุยกับเรา หรือว่า ไม่มีเราในชีวิตเขาแล้ว เขารู้สึกยังไงอ่ะ เขารู้สึกดีเหรอ <laughs> เขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกเข้าใจคุณนะ ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ที่เขาเข้าใจเพราะเขารู้ว่าความรักของพวกเราอ่ะ มันไม่ต้องมีเหตุผล เพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไข นะคะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ ถ้าคุณแบบเจอทางที่ดี เขาก็รู้สึกดีกับคุณ เออ อันนี้ก็ออกมาใบเดิมนะคะ เขายัง เขายัง เขา เขายังหวังว่าคุณจะโอเคกับชีวิตคุณอยู่เลยอะนะคะ กับการเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม เขาคิดว่าเออการจบครั้งเนี้ยมันเป็นโอเคสำหรับคุณ หวังว่าคุณจะได้เจอคนที่ดี หรือว่าคนที่ใช่นะคะ เออ แล้วก็ ทำยังไงถึงจะหมดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอคิดคำถามก่อน เขาเคยสำนึกอะไรบ้างไหม เขาเคยสำนึกผิดอะไรกับเราบ้างไหม ถ้าเขาเคยทำผิดกับคุณ ถ้าเขาเคยทำผิดต่อคุณ เขาเคยสำนึกบ้างไหม อ่ะ เขาเคยสำนึกบ้างไหม หมอโบรู้สึกว่าคนเนี้ย อาจจะโฟกัสที่ตัวเองมาก นะคะ อาจจะโฟกัสที่ตัวเองมาก เลยไม่ไม่ได้มองเห็นความผิดพลาดของตัวเองบางครั้งนะคะ ถามว่าเขาสำนึกไหม อ่า มันไม่ได้มี มันมี emotion ในเรื่องของความรู้สึกอะ อยากจะทำดีทดแทนน่ะ กับสิ่งที่ทำให้เธอไม่รู้ รู้สึกไม่โอเคอะนะคะ อยากจะทำดีทดแทนน่ะ อยากจะมีเงื่อนไข อยากที่จะแบบว่า อ่า หาข้ออธิบายหรือหาอะไรมาลบล้าง แต่ไม่ได้แบบว่าสำนึกอะ เออ มันก็เป็นแบบ เออ สมมติว่าเขาทำอะไรผิดอย่างเงี้ย เขาก็ประมาณว่า เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างที่จะทดแทนความรู้สึกของเราตอนนั้นอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสำนึกหรือเปล่าเนาะ อืม ทีนี้มาดูว่า แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นยังไง เออ ขอแค่นี้แหละ แนวโน้มของคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นยังไง เล่าให้จบ เจ็ดสิบแปด ใบเนาะ ขอเปิดไพ่นี้เสริมด้วย <laughs> แนวโน้มในอนาคตนะคะ อุ๊ย อ่ะ ก็ไม่แน่อาจจะโคจรมาอีกนะ ถ้ายังตัดกันไม่ขาด เพราะว่าพวกคุณเป็น twin flame กัน นะคะ แต่ว่าคุณสามารถ ถ้าพวกคุณ move on แล้วต่างคนต่างอาจจะแบบไปเจอทางที่ happy ได้ นะคะ ถ้าพวกคุณตัดกันขาด แต่ถ้าตัดไม่ขาดก็เป็น energy ที่แบบว่า ยังย้อนกลับมายังไม่ได้หลุดพันธนาการ นะคะ เอออาจจะเป็นแบบสาย twin flame หรือเปล่าก็ไม่รู้เคยแบบทำพันธะ เขาเรียกอะไรนะให้ทำอะไรกันไว้ก่อนจากอดีตอย่างเงี้ย อ่ะมาดูแนวโน้มในอนาคตนะคะในไพ่ แนวโน้มในอนาคต ห้าเหรียญเหรอเดวิล โอ้ยแนวโน้มในอนาคตคุณกับเขาจะได้คุยกันอยู่ ต่างคนต่างไปเจอประสบการณ์ที่ไม่ดี มานะคะ แล้วก็กลับมาเจอกัน อืมมันเป็นแบบบทเรียนคาม่า น่าจะเป็น karmic relationship นะคะพวกคุณเนี่ย <laughs> นะคะเป็น karmic relationship สัญญาใจจากอดีตชาติเนี่ยนะคะ ที่ต้องมาเจอกันอีกยังไม่ได้จบไม่สิ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าการที่เขา move on ตอนเนี้ยที่เขาตัดสินใจหายไปเงียบไปหรือคุณเงียบหายไปต่างไม่เจอกันเนี่ยจะได้เจอกันอีกตอนไหนแต่มีโอกาสในอนาคตนะไม่ได้บอกว่าเร็วๆนี้คลิปนี้จะเป็นแบบ timeless ไม่ได้ระบุเวลานะคะ ฟังแบบใช้วิจารณญาณในอนาคตนะคะ สามารถที่จะกลับมาเจอกันได้ วันที่ใครคนใดคนหนึ่ง ผิดหวัง แล้วก็กลับมาเจอกันในลักษณะของรักซ้อน ต้องจำไว้ดีๆ แล้วในลักษณะของความแบบหลงไหลหรือว่านั่นอีก นะคะ ต้องระวังวันในอนาคต <laughs> ต่างคนต่างอาจจะแบบว่ามีปัญหาเรื่องนี้ นะคะอืมแต่ก็แบบว่ามันเป็นเหมือนความไม่ขาดกันน่ะคุณ นะคะมันยังแบบแบกพันธนาการซึ่งกันและกันอยู่หลงไหลคลั่งไคล้ในลักษณะของความแบบ อ่า passion อะไรเงี้ยเสน่หาอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะแนวโน้มในอนาคตก็ถามว่าดีไหมหมอโบโอเคพวกคุณอาจจะได้เจอได้ทักได้คุยกันและการกลับมาหากันอีกคุยกันอีกมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า อ่า ใครสักคนอาจจะมีปัญหา อืมแค่นี้ล่ะนะคะเอาละค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังอะเนาะอืมขอให้ทุกคนโชคดีนะคะคลิปนี้เป็นเป็นแรนดอมนะอาจจะไม่ได้แบบว่า กับทุกคนนะเฉพาะบางคนที่พลังงานตรงเท่านั้นนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอโบด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะเลิฟๆค่ะ